ก็วินนี่ไงเราจะไปหาเงินที่ไหนล่ะพรุ่งนี้แล้วนะ
ก็ใช่ หิวก็หิวเครียดก็เครียด พาไปแทนที่จะเลี้ยงสั่งนู่นสั่งนี่ก็กินไม่ได้
ก็มึงสั่งแต่ของไม่ดี ของที่น่ากินมึงก็ไม่สั่งกิน
สั่งของไม่ดีหรือมึงไม่มีตังค์
โอเคกูไม่มีตังค์จบไหม
แค่แค่นั้นแหละ
เออแล้วนางแย้ล่ะ
เฮียตลาดอยู่แค่ปากซอยเนี่ยมันหายไปครึ่งของว่าง
โอ้ย
นี่หิวเนี่ยปวดท้องอะเนี่ย
มาแล้วเจ๊ หนูมาแล้วค่ะโทษที่เจ๊แหมช้าไปหน่อยอุ้ยเต็มเลยกับข้าวมาแล้วค่ะ
ไหนอะใบกะเพรามึงอะ
นี่ไงเจ๊
เฮียมึงใช้ที่ไหนอะกูอยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่มึงเหลือเกิน
เจ๊เนี่ยกะเพรานี่เจ๊ กล้วยเห็นมาเจ๊เขียวปี่เลย
ไว้นี่กูเอามากินวันนี้นะ ไม่ได้เอามาล่วงหน้าเป็นเดือนถึงได้กินไล่ ตลาดอยู่แค่ปากซอยมึงไปตั้งครึ่งข้องว่างกูอยากรู้มึงไปไหนมา
หนูอยากจะมาไวหรอกนะแต่
แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ
ในตลาดนี่เจ๊คนเพียบเลยอ่ะ หนูไม่รู้ว่าทำไมคนเยอะขนาดนั้นหนูเลยแหวกเข้าไปดูค่ะปรากฏว่าโจรปล้นธนาคารเจ๊
จวนปล้นธนาคาร
ใช่เจ๊นี่เห็นเขาบอกว่าได้เงินไปเป็นล้านเลยนะเจ๊นะ
ได้เงินหลายล้านเลย
ใช่แล้วก็ตำรวจเนี่ยยังตามจับโจรไม่ได้เลยเจ๊ โอ้โหชั่วจังเลยอ่ะพวกนี้เหรอ
เอาละ ฉันมีช่องทางหาเงินรักษาเพื่อนแล้ว
แกจะทำอะไรอ่ะ
ปล้นธนาคารสิวะ
เฮ้ย
ปล้นธนาคาร มันเป็นงานที่เสี่ยงมากเลยนะ เปลี่ยนใจเถอะ หรือว่าให้ฉันไปขายตัวดีกว่า
โอ้ยหน้าตาอย่างเงี้ยเหรอไอ้คางคกมาเลเซีย
พูดไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยมันพูดมากอ่ะพ่นยางใส่มังเลย
นี่อย่านะ
เฮ้
จริงเหรอเจ๊
แต่พวกเราไม่มีประสบการณ์เลยนะเว้ย
ไม่ต้องห่วง ฉันเคยมีประสบการณ์ ตอนเล็กๆฉันเคยปล้น
เคยป้องมาแล้ว
ไหน
ป้องอะไรที่ไหน
ที่โรงเรียน ปล้นยางรบ
ยิ่งใหญ่มาก
ไม้บรรทัด
เออ
ดินสอสี
เกี่ยวกาว
แม้กระทั่งชอล์กเขียนกระดานดำของคุณครู
ให้มังละอย่างนั้น
ไม่ไม่มีใครสามารถจับฉันได้
โอ้ยอันนั้นเป็นเรื่องเด็กๆของเด็กๆเขา
มันก็ปล้นเหมือนกันไม่เห็นแตกต่างกันเลย
เราไม่มีทางออกที่ดีกว่านี้แล้วใช่ไหมอ่ะ
มันไม่ทันซะแล้วมันสายไปซะแล้ว
ถ้าหากว่าเราไม่ทำ
เครื่องเรา
วินนี่เพื่อนเราล่ะ
ต้องไต่นี่นี่
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องทำ เราต้องร่วมมือกัน เอา นางแย้ว่าไง
ไม่เอาด้วยเหรอ
เอาก็ได้เจ๊
รวมกลางเราอยู่ แยกกลางเราตายเพราะฉะนั้น รวมกลางถึงจะตายหมู่แต่เขาก็พร้อมใจกันตายใช่ไหมเพื่อน
ต้อง
ถั่วต้ม
ถูกต้อง